ไปลุยกันเลยดีกว่า หน้าตาสิ้นหวังชิบหาย
อุ้ย
อุ๊ยตายแล้วพูดเยอะอุ๊ยตายแล้วพูดเยอะ มันน่าจะใช่อะค่ะพี่ใบ
จอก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 เคยเข้ามาจอกจอก จอก
หน้าตาก็ดูอิตาเลียนเหมือนกันนะเนี่ยอีฟอะ
ใช่ไหม
ยิ่งผมเข้มเลยอย่างเงี้ยดูเป็นแบบ
เป็นสาวอี
สวัสดีค่ะแม็กกี้จ้า
แป้ง
แค่นี้
แป้ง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 
เชิญแนะนำตัวในแบบของเรา
หุยไม่อยากแล้วว่าเดี๋ยวโดนลอก
How happened
มาถึงก็สลวนเลยอะไรวะ ไม่คุ้นเลยอะน้องคนเนี้ยใครวะ
ไม่คุ้นตัวเองเหมือนกันคือเมื่อคืนผีเบื่อเข้าสิงหยิบกรรไกรมาตัดชึบเหมือนพี่แม็กตอนนั้นอะ
ที่อยากตัดก็
ที่มันเด่นขึ้นไปอะ
ถ้าให้แนะนำตัวเราแนะนำตัวได้กี่ภาษา
กี่ภาษา สวัสดีครับฮิม ภาษาแรก
แรก
ห้อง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 
อันนี้เหมาะ อันนี้ได้ถ้าเอาพื้นฐานเลยอะฮิมเป็นคนพูดได้กี่ภาษา
โอ้ยความจริงอ่ะพูดภาษาไทยยังไม่รู้เรื่องเลยนะ
ภาษาอีสานภาษากลาง
ภาษาต่างประเทศเราพูดอะไรได้บ้าง
พี่ใบนี่มันเกี่ยวกับ challenge ไหมเนี่ย
ตั้งเรียนอะไรมานะ
สินจีน
ตอนนี้ยังพูดภาษาจีนได้อยู่ไหม
หนีห่าว
นี่เยี่ยมเลยอีฟเรียนเยอรมันมาใช่ปะ
เรียนเยอรมันแล้วก็เปลี่ยนเป็นคหกรรมไง
ตอนนี้ออกตัวแรงก่อนเลยภาษาเยอรมันที่เราจำได้มีอะไรบ้างนะ
อิสบดิ
แปลว่าอะไร
ฉันรักคุณปะ
ทำไมมึงแผ่ววะทำไมมึงแผ่ววะลูเทอร์เคยเล่น challenge ประเภทนี้มาหลาย challenge
จริงเหรอ
จริงอุ้ยแทบจะไม่ค่อยพลาดเลยนะ
จริงเหรอ อะไรวะ
แม็กกี้เคยเล่น challenge ไปครั้งหนึ่งครั้งแรกของแม็กกี้คือท้าออกเสียงภาษาอังกฤษ
ถามจริง
คราวนี้บอกเลยว่าเป็นภาษาที่คนในทีมเราไม่เคยมีใครเรียนกันมาก่อน
อาหรับเหรอ
อิตาเลียน
เย้ยินดีด้วยครับ
ยินดีกับใครวะ
ก็อยากจะบอกว่าหลายๆคนก็สู้ๆนะครับ เจอกัน
เดี๋ยวมึงนั่งก่อน
หนู follow คนประเทศนี้เยอะมากใช่ follow ไว้เยอะมาก
ในบ่งในแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ในแบบชอบ
แบรนด์อิตาเลียนก็จะมี Prada หลุยส์วิตตองแล้วก็เฟนดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลุยส์วิตตองนี่คือฝรั่งเศสนะ
แต่เราก็กินอาหารอิตาเลียนอยู่แล้วก็ได้
ก็ไม่แน่หรือที่เรารู้มานะมันถูกหรือเปล่าวะ
ก็ไม่แน่อีก
สปาเกตตี้ลาซานญ่ามีพิซซ่า
วิรู้ศัพท์ค่อนข้างเยอะ
เอาแล้ว
เอาแล้วมั่นไม่มั่นพูดดีๆ 100% คิดว่ามั่นสักกี่
สองข้างเลย ใส่เข้ามาเลยกราฟิกอ่ะ
ซี่แปลว่าอะไร
ใช่ใช่อะไรอย่างงี้มั้ง
เอามาจากไหนเอามาจากไหน
วินเซนโซกาซาโน
กติกาเหมือนเดิมเดี๋ยวพี่จะเขียนคำให้เนาะเราก็อ่านวิเคราะห์จากคำศัพท์ที่เราเห็น พี่จะให้ความหมายหรือว่าคำแปลหรือว่าข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าตอบถูกก็จะได้คะแนนไปนะจ๊ะ
แล้วตอบผิดอ่ะ
ตอบผิดไม่มีทำโทษ <laughs> ไม่ต้องกลัวพร้อมไหมจ๊ะสำหรับ challenge
ต้องพร้อมอยู่แล้วแหละ
โอเค งั้นเดี๋ยวให้แป้งไปลุยกันเลยดีกว่า หน้าตาสิ้นหวังชิบหาย
สถานการณ์ตอนนี้บ้านเมืองของเราก็เริ่มคลายล็อกดาวน์แล้ว อันนี้เป็นแบบสัญญาณที่ดีมากทุกคนเราจะถ่ายผ่านหน้าจอกันน้อยลงทีเนี้ยความแตกแตนมันจะได้กลับมาอย่างเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะรับรองว่าหลังจากเนี้ยคอนเทนต์ใหม่ๆพรึบ
ศัพท์ภาษาอิตาเลียนคำแรกนะจ๊ะ เชื่อว่าจริงๆทุกคนคุ้นเคย
เอาอีกแล้ว
เคยเห็นแน่นอน
เคยกันหมด
เคยกินด้วย พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
ไปค่ะ อันนี้เป็นไส้กรอกชนิดหนึ่งหรือมันคือชื่อเมืองเมืองหนึ่งในอิตาลี
หนูชอบกินอันเนี้ยมันจะเป็นอะไรเป็นอื่นไปได้ยังไง
โบโลน่าเหรอ
รู้จักไหมว่ามันคืออะไร
โบโลน่าไง
โบโลน่า โบ
บองเหรอ ดีคอมบรองหน้า
อุ้ยมันลงท้ายด้วย A ใช่ปะถ้า A อ่ะภาษาอิตาลีเหรอ มันน่าจะออกแบบอ่ะ อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ว่าคนไทยอ่ะมันออกเสียงว่าโบโลนาแต่คนอิตาเลียนแท้ๆเขาจะออกเสียงว่าอะไรอ่ะทำไมมีตัว G
โบโลน่าไงเป็นอะไรไปได้โบโลน่า
โบโลน โบโลนโบโลญญาโบโลญญา
โบโลญญา ลาซานญ่า ตอนนี้คิดถึงลาซานญ่า
น่าจะเป็น B O L L L O G อ่ะว่าบรองบลอง
คิดว่ามันต้องอ่านเป็นสามคำ B O L O G แล้วก็ N A
บองใน หรือว่าบองในเอวะ บองใน
โบ โบล็อกนะ
โบล็อกหน้าก็ไม่ใช่โบท็อกหน้าไปเลยโบท็อกหน้าไปเลย
เคยกินน่ะใช่ไหมเคยกิน
เคยกินอะไรวะ
บองนะ บอง บองอะไรวะมันหนูว่าคำแรกหนูอ่านถูกบองหนูว่าคำแรกหนูอ่านถูกบอง
ไม่คุ้นกับโบโลญญานะแต่คุ้นกับโบโลเยสที่มันเป็นสปาเกตตี้คือเคยออกเสียงผิดสปาเกตตี้โบโลเนสค่ะก็มีคนบอกว่ามันออกว่าโบโลเยสอุ๊ยตายแล้วพูดเยอะอุ๊ยตายแล้วพูดเยอะ มันน่าจะใช่อะค่ะพี่ใบ
เคยอ่านแต่ภาษาไทยที่มันเขียนว่าโบโลนา
โบโลนา โบโลนา
โบล็อกนะ
โบล็อกเนอ
บองเจเฮ้ยบองในเอแล้วกัน
Bologna, Bologna.
ถูกต้อง อันนี้คนไทยชอบออกเสียงว่าโบโลนา
อ๋อเหรอแสดงว่ามั่วถูกแสดงว่ามั่วถูก
โบโลเนียส
ย่าย่าย่า
โบโลยาอ่ะไปเรื่อยแล้วไม่มีหวังเลยอ่ะขนาดเฉลยแล้วยังพูดออกมาไม่ได้เลยอ่ะดูดิ
โบโลญ
เออ
ดูหน้าพี่ใบนะครับทำนี้โบโลญโบโลญ
พี่กูทำมันน่าเกลียดขนาดนี้เลยเหรอวะ
จะจำตัวสะกดไว้ถ้าเห็นประมาณนี้มันจะออกย่าๆไว้ก่อน
ข้อนี้ข้อแรกยังไม่ได้คะแนนนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรมีอีกเยอะไม่เป็นไรมีอีกเยอะ
โบโลญ
เออเดี๋ยวพอเล่นครบแล้วเดี๋ยวจะถามอีกทีนะ ลูเทอร์ออกตัวมาแล้วว่าเราก็ชอบกินอาหารอิตาเลียนเหมือนกัน
ก็กินได้ค่ะก็กินได้
ก็อันนี้ก็ยังวนเวียนอยู่กับของกินอยู่ออกเสียงว่าอะไรลองดู
อ่านว่าอะไรวะ
เป็นอาหารอิตาเลียนชนิดหนึ่งที่ทำมาจากแป้งและมันฝรั่งมีลักษณะกลมๆรีๆแล้วก็จะมีร่องอยู่รอบๆ
เฮ้ยหรือมันไม่ใช่วะเคยกินอันนึงอ่ะที่มันคล้ายหนอนอ่ะที่มันคล้ายดักแด้อ่ะ
เราต้องลองผสมคำและออกมาเป็นเสียงเสียงหนึ่งก่อน
ก็จิก็จิ
จี จีนอกฮี
จอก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 เคยเข้ามาจอกจอก
หน้าตาก็ดูอิตาเลียนเหมือนกันนะเนี่ยอีฟอะ
ใช่ไหม
ยิ่งผมเข้มเลยอย่างเงี้ยดูเป็นแบบ
เป็นสาวอี
มีจีออกไหมถ้าแป้งอ่านตรงๆว่าจินอกชิไปเลย
อย่าง GNOC เนี่ยน่าจะอ่านว่างอกเหมือนย่า GNA ก็ดูแบบเข้าเขา เนี่ย
เมื่อกี้มีตัว G เหมือนกันบุโดญาป่ะเมื่อกี้
ชีชีออกเป็นชีดีกว่าชีน็อกจีอุ้ยชีน็อกจีอุ้ย
มันไม่น่าจะเป็นแบบสามพยางค์อ่ะน็อกจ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 อกเชียจอกฉี ไอไอ
งอกงอกฉีเอ้าโหเกาหลีเลย double C จะเป็น I want งอกฮีงอกฮีเฮ้ย ได้โย
อันนี้อาจจะเป็นยอก ขึ้นจมูกหน่อยงอกงอกงอก
ยอกคียอกคี
เออ
ใช่หรอ มันเป็นอันนั้นแหละพี่ใบที่พี่ใบพูดถึงอะมันอร่อยนะ
ตอบว่า
จีน็อกชี
จินอกชีจินอกชีอ่ะ
งอกฮีงอกฮี
จอกเชียอ่ะจอกเชีย
ยอกฉียอกฉี
ถ้ามันได้ว่ะ
ยอกคี
ตอบว่า
ยอกคี
ยอกขี้เนาะ
Gnocchi. Gnocchi.
ยอกคี
เออ
หรอ CSI ลงท้ายเป็นวัคคีหรอ
ขี้ขี้
ยอกชี
ขี้
ยอกชี
ขี้
ขี้ยอกชี
ขี้
ฮะ
ยอกขี้
โบลญานอกชียอกขี้
อันนี้เป็นประเภทหนึ่งของพาสต้าที่เป็นรูปโบ ถ้าจะเคยเห็น
ผมไม่รู้จักคำว่าโบ
โบอ่ะโบผูกผมอ่ะที่เป็นรูปโบเป็นพาสต้าชนิดหนึ่งซึ่งชื่อว่า
อันเนี้ยเราเคยเห็นแต่เราไม่เคยกินไงเราก็เลยไม่เคยพบความผิดพลาด
ตัว F เขาจะออกเป็นอะไรอ่ะ ตัว GN ออกเป็นยอยักษ์ แล้วตัว F ล่ะ
ฟาอะไรอ่ะ ฟา
ฟาฟอเล่ฟาฟอเล่ฟาอะไรดีวะเนี่ย
โอ้โหพี่ไม้หนูรู้จักเส้นหนึ่งขึ้นต้นด้วย F เหมือนกัน อันเดียวกันไหมเฟตูชินี เฟตูชินี
ฟาลาเฟลอะไรฟาลาเฟลอะไรเนี่ยเหรอฟาลาเฟลว่ะ
ฟาเฟลเล่เฮ้ย ดูความแบบใกล้เคียงมาก
เออ
วู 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 โบโบบวาเลบวาเล
ฟาฟาเอลเหรอฟาฟาเอลเหรอฟาลาเบล ตัว R F A อ่านว่าฟาลาฟ อาจจะมันจะลาฟได้ไงวะ
เฮ้ยตัว E มันต้องออกเสียงเป็นเล่ฟาฟีเล่ฟาฟอเล่ฟา
ฟาลาฟิเล ใช่ไหมคะ
ตอบไหมคะ
อ๋อแต่ว่าไงคะ แต่ว่ากูอยากชนะ
ฟาเฟเล่ ใช่ฟาเฟเล่
ฟาฟาเล่ฟานั่นแหละฟาฟาเล่
ฟาเฟเล่เฮ้ย ตอบเลยดีกว่า
ตอบเลย
ฟาเฟเล่
เออ
please ผมว่าใช่
บวาเล
เอออุ้ยสำเนียงมันดูดีเว้ย
เฟียฟาเล่
ตอบว่า
เฟียฟาเล่
Farfalle. Farfalle.
เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
พี่ใบชอบหลอกให้ดีใจ ให้ไม่ได้หรอ
ให้ได้ไงอะ
แบบว่า
มึงออกบาบ้าเลยบาบ้าเลยถูกต้องนะจ๊ะ
ใช่หรอ
ใช่ ถูกต้องจ้า อิตาลีเขาขึ้นชื่อมากเรื่องกาแฟ ซึ่งตรงหน้าหิม เราอย่าไปแอบดูมันตรงข้างหลังมันจะมีภาษาไทยอยู่
อ๋อเหรอ
มองก็ไม่ได้ ก็ของมันอยู่ตรงหน้าเราอะ
อันนี้แบรนด์นี้อ่านว่าอะไรจ๊ะ
เอาดีๆ ถ้าหนูอ่านผิดคุณลูกค้าถ้าหนูอ่านผิดอย่าว่าหนูนะคะ
ลูกค้าไม่ว่าเพราะว่าเขาบอกแล้วว่าคนไทยมักอ่านออกเสียงผิดกัน
เซง เซง เฟโด
มีตัว F เหมือนข้อที่แล้วเลยอะค่ะเฟลโดโดเฟลโดโด
เจกาเวโด
Segafredo
เออ
เซกา
เซีย มันต้องเป็นเซียเออมันต้องเป็นเซียเออ
เซนส์แรกอ่ะ อ่านว่าซีกาฟรีโด
ที่เห็นครั้งแรกเลยอะคือเซกาเฟโดแต่มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
หรือว่าเซงอ่ะ เพราะว่าตัว G แต่ไม่มีตัว N
ตอนนี้เรากำลังเครียดแค้นกับตัว N อยู่ใช่ไหม
ใช่ หลายทีแล้วมึงอะ
F ออก F เลยก็ต้อง <laughs> มีบทเรียน
Segafredoนั่นก็ดูเป็นแบบคาถาเวทมนต์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ Segafredo
เซกาซีกา Segafredoเออนี้ดีกว่า
Segafredoละกันตรงตัวเลย
อ๋อ เซกาแฟโด กาแฟไง
อุ๊ย เหมือน coffee ไง coffee ก็ Caffè Segafredo
Segafredo
อ่ะ sense แรกแล้วรู้สึกว่าคำมันสวยด้วย Segafredo Segafredo
Segafredo. Segafredo.
ถูกต้องจ้า
Segafredo
ถูก
จริงเหรอ
จริง
เราทุกคนอ่านออกปะ
บางคนก็อ่านไม่ออก
คือจริงๆนะอายนะ
น่าอาย
น่าอายจริงๆนะลูกค้าเขาล่ะของลูกค้าไม่ออกคือหนูตั้งใจไว้พี่ใบที่แบบตอบทุกคำให้มันผิดเพื่อที่จะแบบลองงานลูกค้าพี่ตอบของงานลูกค้าถูกคือแบบทำไม
หรือว่าเพราะว่าที่หนูเบอร์อะ มันเป็นเพราะกาแฟหรือมันเป็นเพราะแกฟ้าหนูงง
งงมากโอ้โหมึงก็ยังเล่นมุกได้
คือคิดในใจแต่ไม่รู้จะเชื่อมยังไง
หลายคนจะชอบบอกว่าเวลาเห็นครั้งแรกอ่ะเหมือนมันจะอ่านยากใช่ป่ะแต่ถ้าตั้งใจอ่านจริงๆอ่ะมันก็อ่านตรงตัวได้เลยอันนี้นะตรงหน้าแป้งเลยที่เห็นอยู่ใหม่กาแฟพร้อมดื่ม SegafredoExperience ผลิตจากกาแฟคั่วบดแท้หอมเข้มเต็มรสกาแฟทุกที่ทุกเวลาทำจากอาราบิก้าและโรบัสต้าคัดเกรดอย่างดีจากเมล็ดกาแฟทำให้มีกลิ่นหอมกว่ากาแฟสำเร็จรูปทั่วไปเป็นกาแฟพร้อมดื่มแบรนด์ดังจากอิตาลีมี 2 รสชาติด้วยกันคือคาเฟ่ลาเต้หอมนุ่มกลมกล่อมและคาเฟ่อเมริกาโน่หอมเข้มปราศจากน้ำตาลหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ในกรุงเทพปริมณฑลและพัทยาเขาบอกว่าสามารถนำออกจากตู้ชิลแล้วดื่มได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็อร่อยนะจ๊ะอันนี้คือเหมาะกับแบบคนที่ชอบแบบกาแฟแบบใส่เข้มข้นแต่ถ้าใครอยากจะเทใส่แก้วแล้วเติมน้ำแข็งก็อร่อยเหมือนกันบางคนก็คือนำไปทานแบบร้อนตอนเช้าก็ได้
ก็คือแบบเอาไปอุ่น
ใช่
ก็เป็นกาแฟร้อน
ก็ดีก็ดีถ้าคิดถึงกาแฟสไตล์อิตาเลียนต้อง SegafredoExperience เท่านั้นนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับ SegafredoOnTheGo ที่แม็กกี้ถืออยู่แบบนี้นะจ๊ะเพราะว่า SegafredoExperience ดื่มได้ทุกที่ทุกเวลาปกติเราจะเจอกับกาแฟแบรนด์นี้ตามห้างหรือว่าตามโรงแรมที่เขามาเสิร์ฟกาแฟให้ตอนเช้าเนาะแต่ว่าตอนนี้มีแบบ on the go แล้ว
ก็คือเข้าถึงได้ทุกคน
ใช่ตอนนี้ดื่มได้เลยจะอยู่บ้านก็มีติดตู้เย็นไว้ได้จะออกไปข้างนอกก็พกติดตัวไปดื่มได้ที่กระป๋องเขาจะเขียนว่า SegafredoZanetti คือชื่อเต็ม
SegafredoZanetti
แต่เราก็สามารถเรียกสั้นๆได้ว่า SegafredoExperience นะต่อไปยังอยู่กับของกินเป็นขนมปังปิ้งที่เขาก็จะ top ด้วยแบบพวกผักอย่างเช่นมะเขือเทศมีใส่ olive oil อะไรอย่างนี้เนาะดูกันว่าเขาอ่านว่าอะไรจ๊ะ
อ๋ออ่านว่าอะไรวะเนี่ยโอ้ยออกไม่ได้เลย
ไม่มีขี้ไม่มีหญ้า ไม่มี N กับ G มันไปไหนกันหมด
อุ๊ยคุณน่ะบรัสเซต บรัสเซตา
บริเชตาเอ้ยดูนะดูในความอิตาเลียนนะถ้าตอบเลยเรา airtime จะน้อยปะถ้าตอบเลยเรา airtime จะน้อยปะ
กำลังคิดคำหลังว่ามันไม่น่าจะใช่ตาเพราะอันนั้นมันไม่อ้ามันแบบว่าเป็นเอีย
CH น่าจะเป็นคอควายไม่น่าเป็นชอช้าง
ใช่สระเอใช่ไม่ใช่สระอีตัวอีอะ เมื่อกี้เราโดนไปแล้ว
บรัส เช อุ้ยหรือว่าเชวะ
หนูว่ามันไม่ได้อ่านแบบรวบหรอกแต่ว่ามันจะอ่านเป็นตัดคำอะแล้วอ่าน
บรูสเคตตาก็ดูใกล้เคียงบรัสเคตตาก็ดูได้อยู่
พอออกเสียงสระอูอะกลายเป็นอ่านยากไปเลยนะบรูเชตามันจะแบบลิ้นมันจะไม่ทันแต่ถ้าเป็นบรัเชตา มันจะแบบทัน
ตอบว่า
บรูเชสเตีย
บรัชเชตา
บรัชเชตา
บริเชตา
บริเชตา
พี่ใบ บริเชต
บรึ
อย่าย้ำเยอะสิบริเชตาอ่ะบริเชตา
บริเชตา
บรัสเคตา ไป
อ่ะหนูว่าเขาชอบแบบยากออกเสียงว่าบรูเชตา
เออถ้ามันได้
Bruschetta. Bruschetta.
เรามีคำตอบที่ถูกพูดออกมาแล้วด้วย
บรูซเหรอ
บรูสเกตตา
บรูสเคตตาก็ดูใกล้เคียงวันหลังกูแทงสวนกูบอกแล้วเนี่ยกูแทงสวนมันถูกต้องอยู่แล้วในชีวิตกู
เอาจริงนะถ้าเจอผู้ชายแบบอิตาลีจริงๆอะถ้าเกิดเขาพาหนูไปดินเนอร์อะถ้าหนูไม่มีเงินจ่ายหนูว่าแบบเขาให้หนูไปล้างจานแน่นอน
ทำไมอ่ะ
แบบดวงหนูไม่ค่อยเจอผู้ชายที่แบบมา
สปอร์ตเท่าไหร่ อันนี้มันอยู่ที่เราไหม
เอ้า
คือหนูลืมไปหมดแล้วว่า พูดจริงๆนะโบอะไรวะ
อันแรกอะอันแรก
โบไม่รู้จำไม่ได้แล้วจริงๆ
ที่คนไทยชอบอ่านว่าโบโลนา
โบโลเนียโบโลเนีย
เนื่องจากเรามีโบโลญญาแล้วใช่ไหมที่มันเป็นไส้กรอกอันนี้จะเป็นแฮมชื่อดังของอิตาลีเหมือนกันเสิร์ฟเป็นแบบ cold cut เสิร์ฟพร้อมชีสพร้อมถั่วพร้อมแบบผลไม้หรือว่าไปกินกับแบบไวน์ก็ได้
ไม่มียาก ไม่มีอะไรที่กูจำมาเลย
อุ้ยเห็นบ่อยมาก
โพชิโต้
โพคิโต
CIUT คัตเหรอ คัตโตะเหรอ
โปรสเกตโตเอ้ยไม่เหมือนญี่ปุ่นเลยว่ะ
อาจจะเป็นเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ เป็นบูสะอะไรก็อาจจะเป็นโปสะโปรสคิโต
คูดไหมเป็นไปได้ว่าคูด prosciutto
พรอสคิวโต
โปรชิโตไปโพสคิวโตนั่นแหละโพสคิวโต
พรอสคิวโต
โปร คอควายหรือซอโซ่ดีช่วยเลือกหน่อย
ควายคอควาย
เชื่อเติมดีกว่า โปรคุโต
โปโปโปแล้วกันโปสคิโต
พอกริสโตพอกริสโต
Prosciutto. Prosciutto.
ผิด <laughs> Prosciutto
อ๋อเป็นชอช้างไปเลย
Prosciutto
มึงก็เลยกล้าใบกูเพราะที่กูถามไปมันไม่ถูกสักคำ
โปรซูโต
Prosciutto
โปรซูโต
ชูโต
โปรซูโตโปรซูโต
เวลาเข้าหาร้านอาหารอิตาเลียนเวลาเห็นจะได้ออกเสียงถูก โอเคอ่านว่า
โปรสเกตโต
ไม่ใช่เว้ย <laughs> อ่ะคำสุดท้ายนะคำนี้เป็นคำสามัญพื้นฐานเลยในประโยคที่ไว้ทักทายกันในภาษาอิตาเลียน
สปาเกตตี้สปาเกตตี้สปาเกตตี้
คำนั้นคือ <laughs> อย่าตะเล
เขี้ยว อยากชิบหายเลย
ชาวเหรอ
อุ๊ยเหมือนเคยได้ยินเลยอ่ะอุ๊ยเหมือนเคยได้ยินเลยอ่ะ
เฉียวเชียว เชียวเฉียว
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเบ็ดเคี้ยว เคี้ยวเบ็ด
เขี้ยวครัวครัวหรือเปล่าครัวคิว
อันนี้ง่ายสำหรับหนูแล้ว หนูเคยดูใน The Face ตอนหนึ่งพี่อาร์ตอารยาทักผู้แข่งขันหรือ mentor เนี่ยแหละชาว
ชาวรู้ไปว่าสวัสดีอะ
ชาวดูจากมันนี่ไฮจ้ะมันน่าจะใช่นะเดอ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 เวลาเช่าเวลาเช่าเช่าเช่า ใช่เขาพูดว่าเช่าเช่าเช่า
ตอบว่า
ตอบว่า
เสี่ยว
ครัว
สมมติเจอหน้าพี่จะพูดว่า
ครัว
เออ
แปลกๆอ่ะ
เสียว
Ciao. Ciao.
ชาว
มีคนถูกไหม
มี เขาพูดออกมาแล้วไหมล่ะ
พูดคำแรกเลย ชาวเหรอ
เอาดีๆ อุ้ยแนะนำตัวเมื่อกี้น่าจะลองนะชาว
เออ ถูกต้องนะจ๊ะ โอเคคัดค่ะ
อุ้ยใจโคตรเลยว่ะเติ๊กอุ้ยใจโคตรเลยว่ะเติ๊ก
ประเดิมลุกใหม่
ประเดิมเลย
โดยการกินไข่ไปเลย
จริงหนูว่าผมมันแย่งสารอาหารหนูไปหมด
แล้วมันมีคนที่ได้ศูนย์ด้วยนะ
ใครนี่อยากรู้จริง
อยากรู้จริงๆใช่ป่ะ อีฟ
อุ้ย
เป็นยังไงบ้างสำหรับ challenge วันนี้เนาะท้าออกเสียงภาษาอิตาเลียน EP แรก
สนุกสิคะ ถือว่าเราทำได้ดีนะ ไม่คิดว่าจะตีไข่แตกอะ
หลังจากที่เรารู้ว่าขี้กับงากับย่ามาปุ๊บ แม่งต้องมีหลังจากนั้น ไม่มีมาอีกเลย
แทบทุกคำเลยเราไม่เคยเห็นเราจะคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษเนาะมันเป็นภาษาที่แบบใกล้ตัวแต่อิตาเลียนเนี่ยเป็นภาษาที่เราใช้กันเยอะแต่ดันไม่เคยเห็นประโยคจริงๆของนางอะ
รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเท่าภาษาอังกฤษนะหลังจากดูสะกดอะไรเงี้ยมันพอแบบมั่วๆพออ่านออกได้อะไรเงี้ยพอสะกดได้
ค่ะโอเคแล้วตรงหน้าอย่างน้อยอันนี้เราทายถูกอ่านว่าอะไรอ่านพูดอีกทีสิ
Segafredo
Segafredoนะหรือ Segafredoนะถ้าชื่อเต็มๆคือ SegafredoZanetti มีให้เลือก2รสชาติด้วยกันก็คือใครชอบแบบหอมนุ่มกลมกล่อมก็คาเฟ่ลาเต้กับใครชอบแบบเข้มข้นก็คาเฟ่อเมริกาโน่ได้เลยปราศจากน้ำตาลหอมเข้มนะจ๊ะอันนี้อ่านไหนลองพูดอีกทีสิ
Segafredo
เขาบอกว่าแนะนำให้ว่าสมมติว่าถ้าเห็นแล้วนึกไม่ออกว่าชื่ออะไรให้ลองพูดคำว่าเซกาแฟเซกาแฟดูสิ
วิ
เซกาแฟดูสิ Segafredo
Segafredo สิ Segafredo
เอ้ยได้ป่ะ
เซกาแฟดูสิ Segafredo
ได้ป่ะ
เซกาแฟดูสิ
Segafredo
Segafredo
เซกาแฟดูสิเซกาแฟเซกาแฟดูสิ Segafredo
ง่ายจะตาย
เคียงมาก
ใกล้มากโอเคเดี๋ยวจะให้อีฟลองชิมเนาะ
อุ้ยเย็นๆเลย
ที่อีฟเลือกมาคือคาเฟ่ลาเต้ใช่ไหม
อืม
เป็นไง
อุ้ยชื่นใจอ่ะเราก็จะพูดอีกจริงๆคือเราไม่กินกาแฟ แต่ว่าอันนี้คือโอเคนะ กินให้หมดก็ได้อ่ะ มันแบบชื่นใจมันหอมแล้วก็กลมกล่อมอ่ะ
อร่อยนะมันไม่ได้ขมแบบขนาดถึงแบบกาแฟทั่วไปอ่ะ อันนี้กินได้
หอมมากๆนะครับผมที่สำคัญผมชอบตรงที่ไม่มีน้ำตาล เพราะว่าจริงๆแล้วอเมริกาโน่การกินของมันก็คือต้องเป็นกาแฟที่เข้มข้นเหมือนอย่างนี้และต้องหอม
ดีเข้มข้น หอมหอมแตะจมูกเลยอ่ะตรงเนี้ยเลยอ่ะมีความกลมกล่อมหนูว่าคืนนี้หนูดีดด้วย
กินคำแรกแล้วตื่นอ่ะ ตอนแรกกำลังแบบปวดหัวปวดหัวกับอิตาลีอยู่เนี่ยคำภาษาต่างๆเนี่ยพอกินแบบเออตื่น
เฮ้ยทำไม อุ้ยชอบ
เป็นยังไง
คือหนูเป็นคนชอบกินกาแฟนม แล้วทำไมนมเขาหอมขนาดนี้อ่ะ
หอมใช่ไหม
หนูไม่แน่ใจว่าหอมนมหรือหอมกาแฟคือมันพอดีอ่ะต้องให้คำว่านัวเลยแนะนำให้ลองนะทุกคนจริงใครชอบกินลาเต้อ่ะหอมนมมาก
อ่านว่าอะไรนะ
เซฟา เซฟา เอ้ย เซกาเฟียโด
เอาใหม่
เซกาเฟียโด
เฟร
ฮะ เซกาเฟโด
เออ Segafredoี นะคะถ้าอยากไปลองนะไปตำกันได้นะจ๊ะ
Yes
โอ้โห น้องบีแป๊บเดียวคือหมดแล้วอะหาซื้อกันได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นในกรุงเทพปริมณฑลและพัทยา เดี๋ยวกระป๋องนั้นให้เอากลับไปกินได้เลย
อย่างนี้เหรออันนี้เหรอ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีอันนั้นให้คนอื่นเขากินด้วย
เหรอ
เอากระป๋องนั้นไป
อ๋อ มันอร่อยอ่ะ อร่อยมาก Segafredo
งั้นเดี๋ยวให้อีฟไปเตรียมตัวจ้า คุณตบมือเหมือนแมวน้ำเหมือนกันเนอะ
อย่างนี้ปะ หนูติดจากใครรู้ปะพี่เมย์
ใคร อันเมย์ชอบตบอย่างนี้เหรอ
เมย์ชอบอย่างเงี้ย
อ๋อเออใช่ เก่งเก่งเก่ง
หน้าอย่างนี้ด้วย หน้านางจะเบะ
สมมติเจอผู้ชายจะแอลเขาจะพูดไง
I want you
จบไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
I want you I ต้องการเซ็ก I want sex you want you คุณต้องการก็ you want ใช่ปะ you want have อย่างงี้มันใช้ได้ปะมันได้มีประโยคอย่างงี้เหรอ you want have คุณต้องการมี you want have sex
with me
With me ใช่
Do you want to have sex with me ใช่ไหม
Yes or no yes
โอเค กูรู้แล้วว่าจะเอาอะไรไปอยู่ตรง behind ดี ข้อนี้ลูเทอร์ได้ไปอีก1คะแนน
เย้ ได้มีได้ไหมคะ
ยัง โอเค ถ้าเกิดอยากได้ก็คือไปเซเว่น
อ๋อเซเว่น
หาซื้อเองได้ จะพัทยาก็ได้กรุงเทพปริมณฑลก็ได้
ขอลางานไปพัทยา
ก็ลาได้เดี๋ยวพี่ไปหักเงินเอา <laughs> ลาแบบ leave without pay อะได้ปะ
อ๋อแกไปซื้อกาแฟ
ใช่เพื่อไปซื้อกาแฟ
Partigiano, morto per la libertà.